เอาแบบเร็วๆ เนี่ย
เขาให้ถุงเท้า เขาพี่ญาเดินมาเขาบอกว่าพี่ญาผมจะให้ถุงเท้าพี่ญาเขาเห็นพี่ญาไม่มีถุงเท้าใส่
อะไร
<laughs> เออ
เนี่ย มาอยู่กับพี่ญาได้กี่เดือนแล้วนะ
5-6 เดือน
มึงเห็นไหมนี่ เขาอยู่แค่5-6 เดือนนะเขาเห็นพี่ญาไม่มีถุงเท้าใส่อ่ะ เขาเดินมาให้อ่ะ
ก็คือถามพี่ญาเลย
บอกว่าพี่ญาผมให้ถุงเท้าพี่ญาเนี่ยเขาเห็นพี่ญาไม่มีถุงเท้าใส่
เนี่ยเพื่อน
แต่ว่าเขาอยู่กับพี่ญา5-6 เดือนนะ
ครับ
มึงอยู่กับกูกี่ปี
2-3 ปีแล้วมั้ง
ฮะ
10 ปี
10 ปี
20 ปี
20 ปี
ไม่เคยให้อะไรเลย
เนี่ย ฝนตกฟ้าร้องอยู่กับกูทุกวัน สองมาตรฐาน
ทำไม
ไม่ถามกูสักคำเลยว่ามีไหม
อ้าวนี่พ่อค้าโดนแทน
พ่อค้าเลย
ไม่ใช่แล้วทำไมไม่ให้มันมั่งอ่ะทำไมให้แต่พี่ญา
แซว แซวแซว
จ้ะ
เปียกก็เปียก
คือพี่ญามีบุญคุณกับผมนะครับ
น้ำมันอ่ะ
ก็เป็นเพื่อนที่ดีแล้วก็มีบุญคุณเหมือนกันครับ
เป็นเพื่อนที่ดีมีบุญคุณ
ครับ
มันก็เลยบอกอยากได้บ้าง
ได้ครับ
ให้มันทำไมตีนมันใหญ่ใส่ไม่ได้ ใช่ไหม
ครับ
ตีนมันใหญ่ใช่ไหม
ครับ
ก็เลยไม่ให้
เออ
แล้วบอกว่าเขาสองมาตรฐานดูตีนมึงสิ
แล้วพี่ป๋องเคยให้อะไรพี่ญาบ้างครับ
ไม่เคย ไม่เคย
เราคิดนานจังนะ
รอยยิ้มพี่ป๋องรอยยิ้มให้รอยยิ้ม
ต้องคิดก่อนนะ
ไม่เคยให้
อ๋อ
ให้รอยยิ้มพี่ป๋องรอยยิ้ม
ไม่เคยให้เลย
ให้รอยยิ้มเออ
เอาให้ใจให้ใจ
ให้ใจเออ
กูไม่อยากได้ใจมึงอ่ะ
<laughs>
กูรักเพื่อน
ไม่อยากได้
รักเพื่อนรักเพื่อน
นี่เห็นไหมได้ถุงเท้าฟรี
เนี่ยถุงเท้าฟรี
ไม่ใช่อะไรนะเอก
คือใส่
ครับ
เหลือเพื่อนอยู่คนเดียว
อ๋อเหลือเพื่อนคนเดียวแล้วไม่มีใครคบพี่ป๋องแล้ว
เขามาอยู่5-6 เดือนเขายังรู้จักบุญคุณคนเลยเนาะ
อ๋อ
ว่าแล้วทำไมมึงไม่รวยไง มึงไม่รู้จักบุญคุณคน
<laughs> เออ
เอาพี่ป๋องไปฆ่าอีกแล้ว เอาพี่ป๋องไปฆ่าอีกแล้วเนี่ย
หาย
คอนเทนต์นี้ไม่ได้เน้นถุงเท้าจะเน้นค่าพี่ป๋องเลยโดยเฉพาะเลยเพื่อน
ไม่ชินอีกเหรอ
<laughs>
กูชินแล้วนะ
กินกูไปเดียวกูกินแล้วเดี๋ยวนี้
นี่แหละความสุขของพี่
พี่ป๋องดังไปแล้วในวันนี้
ไม่ใช่
ความสุขของพี่ญาเนี่ย
เขาอยากปั้นมันให้มันดัง
เนี่ย
พี่ป๋องดังไปแล้ว
ใช่อยากปั้นมันไง
ความสุข ของพี่ญาคือเห็นพี่ป๋องหัวเราะแล้วก็หัวเราะตาม
มันมีชื่อเสียงไง นี่พี่เอกรับรองคลิปนี้ลงไปนะ เขาด่ามัน
โดนไอ้ป๋องโดนอีกแล้ว
เขาด่า
<laughs>
เฮ้ยคลิปนี้ลงไปนะมึงโดนด่า
เออ
หาเรื่องให้มึงด่าโอ้ได้เย็น
แต่พี่ญาเดี๋ยวไปบอกพี่ญาพี่ญาเซ็นได้เลย
ข้างล่างที่อยู่ข้างล่างใช่ไหม
อ้าว เดี๋ยวรอพี่ญาว่างแป๊บนึง นี่พี่ญาก็เซ็นให้ตลอดนะเพื่อนใครอยากได้ป้ายมาให้พี่ญาเซ็น กับมือแล้วมาคนเดียวเหรอ
มาจ้ามากับแฟนมาคืนเมื่อคืนนี้
มาผมถ่ายรูปให้ มาถ่ายคู่กับเอาออกจากนี้กันเลย
จ้าขอบคุณค่ะ
ใช่
ยืนคู่กับพี่ญา
อย่าเพิ่งไป ได้ไหม
เร็วหันมาเลยใกล้ๆ
บอกแล้วช่างนะ
ยาค่ะ
พี่ญาหันหน่อยจ้า
ตู้เย็นเลยครับ
ผมรวมๆให้นะแหละคุณไปคัดเอานะ โอเคจ้า
ถ่ายรูปนะจ๊ะ
อ่ะ
ฟักทองโลอะไร
เดี๋ยวนะเพื่อน ขอบคุณครับ พี่ญาไปแล้วเพื่อน